ชนของเอ็น
อะไรบ้าง
จีโอ
เดี๋ยวคุณเติมใส่จะพูดเรื่องคุณผดุงเดี๋ยวดิฉันจะพูดถึงอนาคตของคนที่ชื่อยงยุติยไพรัตน์ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าอรหันต์
ครับ นี่เป็นการ
วันนี้ยงยุทธเนี่ยนอนหลับบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
นี่เป็นการพูดใน วาระที่พลังประชาชนหรือว่ากลุ่มอำนาจเก่าเขา
กำลังดีใจ
กำลังจะกลับมา
เขายิ้มนะเขายิ้มไปคุยกับผู้สื่อข่าวของเราก่อนนะคะคุณสิริพรปรกวงศ์ณอยุธยาค่ะตามอยู่ว่าตอนนี้คุณหญิงอ้อไปไหนมาไหนบ้างนะคะสวัสดีค่ะคุณสิริพรคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณอัญชลีพรคุณเติมศักดิ์ค่ะ
อยู่ไหนคะตอนนี้
ค่ะล่าสุดนะคะคุณหญิงอ้อก็ได้เข้าบ้านพักที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
จันทร์ส่องหล้า
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีสื่อมวลชนตามไปเยอะไหมคะ
ก็มีสื่อมวลชนจำนวนหนึ่งนะคะได้ตามมาจากที่ ดี เอส ไอ ค่ะก็ตามคุณหญิงไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าค่ะแล้วก็จากการที่สอบถามทางเจ้าหน้าที่นะคะที่ดูแลคุณหญิงก็บอกว่าในช่วงเย็นๆค่ะจะไปที่ศาลาสหไทยสมาคมค่ะ
บรรยากาศความรู้สึกเนี่ยคุณคุณสิริพรเคยตามไปเฝ้าคุณหญิงอ้ออย่างนี้มาก่อนไหมคะ
สำหรับคุณหญิงอ้อแล้วก็ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะก็เคยเคยค่ะเคยเคยไปเฝ้าที่บริเวณหน้าบ้านค่ะ
ความรู้สึกวันนั้นกับวันนี้ต่างกันไหมคะ
ค่อนข้างจะต่างกันทีเดียวค่ะสำหรับวันนั้นเนี่ยก็คือเป็นลักษณะการเฝ้าที่ที่รู้จุดมุ่งหมายรู้เป้าหมายว่าจะไปที่ไหนยังไงนะคะแต่ว่าวันนี้เป็นการเฝ้าในลักษณะที่ว่ายังไม่รู้ เหตุการณ์ในอนาคตเลยนะคะว่าตกลงว่าจะไปจะไปที่ไหนยังไงบ้างแล้วก็จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่กับคุณหญิงค่ะก็ไม่ได้มีการบอกรายละเอียดที่ชัดเจนแต่ว่าเขาจะบอกแค่กว้างๆเท่านั้นว่าอาจจะอาจจะไป ลักษณะเนี่ยนะคะคือเขาบอกชัดเจนไม่ได้ถ้าเกิดถามลึกๆเข้าไปเนี่ยเขาจะบอกว่าบอกได้แค่นี้บอกไม่ได้แล้วไม่รู้ลักษณะเนี้ยค่ะ
สังเกตเห็นนายตำรวจติดตามยังอยู่ครบทั้งทีมเลยใช่ไหมคะ
ก็หน้าตาที่เห็นเห็นกันอยู่อะค่ะตั้งแต่สมัยที่ ท่าน
ยังเป็นนายก
ตำรวจโททักษิณยังอยู่ใช่ค่ะ
นายตำรวจติดตามชุดเดิมยังอยู่ด้วย
ชุดเดิมยังอยู่ค่ะ
ค่ะค่ะ
อืมฮะ อ่าตอนนี้ล่าสุดก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรที่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าใช่ไหมฮะคุณสิริพร
ค่ะยังไม่มีความเคลื่อนไหวค่ะหลังจากที่คุณหญิงพจมานได้เข้าบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะคะทางบริเวณหน้าบ้านก็เงียบค่ะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่าเป็นตำรวจจราจรแล้วก็ตำรวจพื้นที่เล็กน้อยนะคะที่จะดูความเรียบร้อยอยู่บริเวณด้านนอกบริเวณถนนในซอยเท่านั้นค่ะ
อื
อืมครับ
ม
นะครับขอบคุณมากนะครับคุณสิริพรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ในแง่การรักษาความปลอดภัยวันนี้ผบตรพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ให้สัมภาษณ์บอกว่าได้มอบหมายให้พลตำรวจโทวัชรพลประสานราชกิจผู้ช่วยผบตรไปรับตัว คุณหญิงอ้อที่สนามบินแล้วก็ดำเนินการเรื่องการประกันตัวเสร็จเรียบร้อยให้ไปส่งที่บ้านพักด้วยนะฮะ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าได้สั่งชุดรักษาความปลอดภัยให้เตรียมการที่บ้านจรัญสนิทวงศ์ให้เรียบร้อยและเตรียมชุดรักษาความปลอดภัยอีกหนึ่งชุด กรณีที่คุณหญิงพจมานจะไปพักที่อื่น นอกจากนั้นจะได้มีการจัดกำลังดูแลเป็นพิเศษคอยดูแล หากเดินทางไปไหนก็ให้มีความปลอดภัยนะครับ
นี่ นี่นี่คือหน้าชัดๆนะคะ
อ้าวคลิปไปเลยครับมาเกอร์ฮะ
อ่าย้อนไปหน่อย อ่าตอนหันหน้ามาสิไม่เอาหู นะคะเดี๋ยวหันหน้ามาให้ชัดๆ
นี่คนนี้อ่า
อันนี้สอบตกนะ
อ่าครับนี่ครับพดุงลิ้มเจริญรัตน์ต้องพูดถึงเขาเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่าไม่ได้เห็นหน้าเขามานาน
อ่าเชิญเลยคุณเติมศักดิ์คิดถึงใช่ไหม
ครับ พดุงลิ้มเจริญรัตน์ เอาประวัติในวิกิพีเดียก่อนก็แล้วกันนะครับจบปริญญาตรีเศรษฐศาสตร์สาขาบัญชีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นเลขานุการส่วนตัวของพันตำรวจโททักษิณที่ทักษิณไว้ใจมาก มีหน้าที่จัดคิวภารกิจมักนั่งหน้ารถ และพบเห็นได้ในกลุ่มคนล้อมรอบเนื่องจากติดตามพันตำรวจโททักษิณอย่างใกล้ชิด ลักษณะเด่นคือผมขาวทั้งศีรษะ จริงไหมครับ
จริงแต่ว่าดีกรีความขาวเนี่ย
อืม
ดิฉันเป็นคนไอ้เรื่องสีพวกนี้ฉันไม่พลาดขาวขึ้นเยอะ
ครับ จนได้รับฉายาว่าหงอกสยามหรือคนผมขาว
ใครใครใครให้ใครให้
อ่าก็เป็นเป็นฉายาที่พูดพูดกันหงอกสยามคนผมขาว ถูกกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับปฏิญญาฟินแลนด์ เคยได้รับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เมื่อ สามสิบ ตุลาคม สองห้าสี่สี่ และ สองห้าสี่แปด
เพิ่มเติมนิดหนึ่งได้ไหมมีคนถามว่าจริงอยู่เป็นที่รู้กันว่านั่งหน้ารถอยู่กับคุณทักษิณตลอด
เปิดประตูรถ
เปิดประตูรถคนขับรถถอยรถไปชนอะไรก็ลงไปด่าคนขับรถได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วถามว่าแล้วเขามาได้ยังไง
อืม อืม
คุณเติมศักดิ์เคยทราบไหมเขามาได้ไง
ก็ โอ้โหตั้งแต่สมัย ที่คุณทักษิณเล่นเอ่อตั้งแต่สมัยทำธุรกิจอะคอมพิวเตอร์อะ
แล้วเขาสมัครงานมาหรือใครฝากมา
ตั้งแต่นั้นเลย มีคนฝากมา
ชื่อว่าคุณหญิงอ้อใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าในทางโหราศาสตร์มันรู้สึกใช่ไหม รู้สึกหมอดูจะทำนายทายทักว่าคุณทักษิณเนี่ยต้องมีบ่าวผมขาว
ต้องมีแบบผมขาว
ต้องมีบ่าวผมขาว
แต่มากไปกว่านั้นก็คือว่าต้องเอาคนที่ภรรยาไว้ใจที่สุด
อืม
ไปไว้ใกล้สามี
อ๋อผมลืมไป
อืม
เมื่อกี้วิกิพีเดียเขา ไม่ได้พูดถึงอีกฉายาหนึ่ง
ค่ะ
ขันทีหงอก นะนะครับ
ใครแต่งให้อ่ะ
ก็เนี่ยฮะเขาเรียกกันขันทีหงอกนะครับ
ค่ะ
ก็จริงๆเขาจริงๆนะระดับ อะไรนะอย่างคุณทักษิณเนี่ยจริงๆแล้วโดยทั่วๆไปนะก็จำเป็นต้องมีขันทีแบบเนี้ย
แต่ว่า
คอยเปิดประตูคอย สั่งการสั่งโน่นสั่งนี่อย่างที่ผมบอกว่าบางทีก็จัดการนายสั่งบางทีก็จัดการคือนายสั่ง
ใจใจนาย
บางทีก็จัดการนอกสั่ง
อืม
และการจัดการนอกสั่งแทบทุกครั้งก็ดูเหมือนว่าจะถูกใจนายด้วยนะ
แต่ว่าในฉายาที่เจ้าตัวชอบที่สุดและคนเรียกก็กล้าเรียกให้ได้ยินนะนะฮะ
อืม
The White Man The White Hair of Siam นี่คงไม่มีใครกล้าไปเรียกให้ได้ยินนะ
อืม
รู้ว่างอสยามอะไรเงี้ยแต่ฉายาที่พอได้ยินแล้วจะติดยิ้มทุกครั้งคือเรียกว่าป๋าดุง
ครับ
ชอบมาก
เป็น
ชอบเรียกป๋าดุง
คนจัดระเบียบสื่อ
อืม
นะครับเป็นคนจัดระเบียบสื่อในยุคที่ทักษิณเรืองอำนาจแปดปีนะฮะพดุงลิ้มเจริญรัตน์คนนี้ผมยกตัวอย่างวีรกรรมของเขาหน่อยละกัน
ค่ะ
ตอนที่คงจำได้นะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หลังจากที่รัฐบาลทักษิณ ตั้งขึ้นมาแค่ประมาณสักปีเศษๆเนี่ยก็มีข่าวเรื่องปปง ปปส ไปตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินของนักวิชาการของ เอ็น จี โอ ของสื่อมวลชนคงจะจำได้ตอนนั้นเนี่ยมี เอ็น จี โอ อย่างคุณวนิดาตันติวิทยาพิทักษ์บำรุงขโยธาก็โดนตรวจสอบบัญชี มีชาวต่างชาติด้วยแล้วก็มีผู้นำเกษตรกรมีที่ปรึกษาสมัชชาคนจนผู้นำคัดค้านโครงการโรงไฟฟ้าประจวบคีรีขันธ์ ผู้นำคัดค้านโครงการท่อก๊าซที่จังหวัดสงขลา ตอนนั้นสื่อก็มีการซุบซิบกันนะครับ อย่างนักข่าวไทยโพสต์เนี่ยไปรู้สึกหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ไปมีคอลัมน์ซุบซิบบอกว่าต้องถามคนเปิดประตูรถนายกที่ชื่อพดุงลิ้มเจริญรัตน์ว่ารู้เห็นเรื่องนี้บ้างไหมตอนนั้นพดุงลิ้มเจริญรัตน์ควันออกหูเดินลงมายังห้องผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบแล้วถามหาผู้สื่อข่าวไทยโพสต์ และถามอย่างฉุนเฉียวบอกว่านักข่าวไทยโพสต์ไปไหนมันเขียนด่าผมหาว่าผมรู้เรื่องที่ไปตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินสื่อมวลชน ผมไม่เคยรู้จักศรีหนาถจะโทรไปถามหน่อยว่าศรีหนาถคือใคร
อืม
โทษนะฮะ
ใครไปยืนรับไปเหรอ
อ่าตอนนั้นพดุงก็บอกไอ้ฮาระยำเกินไปแล้วไม่ใช่มีปากกาแล้วจะเขียนอะไรก็ได้แต่พอไม่พบผู้สื่อข่าวไทยโพสต์ก็เดินกลับตึกไทยคู่ฟ้าไป
อืม อันนี้ก็เรียกว่าฝากจ้ะ
นี่คือลีลากลางๆของพดุงแค่แค่หนึ่งตัวอย่างเท่านั้นนะครับ มีตอนหนึ่งตอนนั้น ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ย้อนไปไม่ไกลตอนนั้นเพิ่งยุบสภาใช่ไหมฮะแล้วก็ทักษิณชินวัตรก็เชิญ สิบสี่ พรรคการเมืองคงจำได้นะ พี่สุทินวรรณบวรผู้สื่อข่าว เอ พี ของเราอะถามทักษิณชินวัตรว่าเอ๊ะนี่สภาจริงหรือสภาโจ๊ก
ถามอย่างนี้
ก็ปรากฏว่า
ว่าไม่เกรงใจตลกเขาบ้างเหรอ สภาจริงสภาโจ๊ก
สภาโจ๊ก
ถ้าสภาจริงก็แล้วไปถ้าสภาโจ๊กมันไม่เกรงใจตลกเขาบ้างเหรอ
ปรากฏว่าเลขานุการคนสนิทนายกคนผมขาวคนนี้ก็เดินเข้าไปปิดไมโครโฟนสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฉุด
ลากไป
ลากพี่สุทินออกจากห้องประชุมและสอบสวนว่ามันเป็นใคร
อืม
อ่า พอบอกว่าผมเป็นนักข่าวก็ถามกลับว่าทำไมทำงี้อ่าคุณโยธินบอกเป็นหน้าที่ผมอ่ะอ่าไอ้นี่บอกถามเป็นหน้าที่อะไรก็ไม่ตอบแล้วก็เดินหนีไปนะครับ นี่คืออีกวีรกรรมหนึ่ง ก็เราก็จะเห็นเขาอยู่ข้างกายคุณทักษิณตลอดเวลาแล้วก็คอยจัดการงานอะไรต่างๆคอยเคลียร์พื้นที่แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในห้าอรหันต์อย่างที่บอกนะครับนอกจากหลอนมิ้งยงยุทธเนวินสุรนันท์
เอ๊ะคุณเติมศักดิ์เคยได้สัมผัสประสบการณ์ส่วนตัวอะไรกับ คนนี้ไหมคะ
อ่าไว้วันหลังเล่าให้ฟังดีกว่า มันยาว
เรียกว่าถ้าอยากจะรู้บางเสี้ยวบางตอนก็ไปซื้อหนังสือ สื่อหัวดื้อแห่งระบอบทักษิณกันแล้วกัน จะได้รู้นะคะว่า นี่คือคนใกล้ชิดคุณเติมศักดิ์อีกคนหนึ่ง
แต่ว่าก็จริงๆครับถ้าไปถามนักข่าวที่ทำเนียบสมัยที่ทักษิณเรืองอำนาจเนี่ยนักข่าวก็มีทั้งรัก ไม่รักไปเลยก็เกลียดไปเลย
แต่ก็ไม่ทำอะไร
ครับ
เขาทำอะไรไม่ได้นะมันมันค่อนข้างอยู่ในข่าย
ครั้งหนึ่ง
น่ากลัวทีเดียว
ยี่สิบเจ็ดตุลาสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าตอนที่ปรากฏภาพคุณหญิงชนคุณหญิงพจมาน เข้าบ้านพักสี่เสาเทเวศของพลเอกเปรมโดยที่พลเอกอู๊ดเบื้องบนเป็นคนพาเข้าพบใช่ไหมครับตอนนั้นก็มีข่าวว่า ก็เนี่ยครับ ก็ก็เกิดจากการจัดการบางอย่างนะครับของ
ของ
คนรอบๆข้างนะครับ
ใช่ค่ะและวันนี้นะคะเขาก็กลับมาแล้วหลังจากที่เราไม่เห็นเขามาเป็นเวลานานข่าวคุณหญิงพจมานที่ออกมาเมื่อวานนี้ที่ออกมาเป็นข่าวจริงคือตอนเย็นแล้วใช่ไหมคะเริ่มจากเว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์แล้วก็มาปรากฏที่ เอส ที วี ไปปรากฏที่ทางเครือข่ายของอสมท
ครับ
ก็มีการเช็คกันว่าเอ๊ะมาจริงหรือไม่มาจริงข่าวในปูดออกมาได้ยังไง
อืม
ก็เลยปรากฏว่าสืบเนื่องมาก็คือว่ามีการขอกำลังจากทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะว่าคุณหญิงพจมานจะเข้ามาแล้วเนี่ยจะต้องจัดการเคลียร์ไม่ว่าตั้งแต่ตมเข้ามาไปอารักขาตามจุดต่างๆเนี่ยอย่างไรบ้าง
อืม
ทั้งหมดก็ออกมารู้ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วว่าข่าวของคุณหญิงพจมานจะกลบอีกข่าวหนึ่ง
อืม
ที่เกิดขึ้นในวันนี้เช่นกัน
ครับ
ก็คือการไปให้ปากคำคำแก่กกต
ครับ
ของยงยุติยภัยรัตน์
แต่ก็ต้องนิดเดียวนะฮะเรื่องเรื่องคุณหญิงอ้อวันนี้กระบวนการในการพิจารณาเรื่องการให้ประกันตัวก็
เร็ว
รวดเร็วนะฮะ
เร็วค่ะเร็วเพราะว่าก็จะช้าไปทำไมไงก็ค่อยประกัน
ยัง ยังจำภาพที่คุณสนธิรอประกันได้ไหมอ่านหนังสือเป็นเล่มๆนะฮะ
นั่นเลยเด็กๆเองไม่ไปเถอะ
อืมฮะ
วันนี้คุณเตว่าไงคะ
วันนี้เปลวสีเงินหน้าห้าหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ได้พูดถึงคุณเกษมวัฒนธรรม บอกว่าสังคมไทยเนี่ยวันนี้ต้องมีคนอย่างเกษมวัฒนธรรม มีบางช่วงบางตอนที่ผมอยากจะอ่านให้ฟังกันสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งมันก็สะท้อนว่า ข้าราชการวันนี้กำลังแทงหวยทักษิณ
อืม
นะครับแล้วก็วันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเห็นหน้าคุณหญิงพจมานเนี่ยนะครับหรือว่าข้าราชการสื่อบางสื่อที่เป็นเครือข่ายก็
จะหมดเลย
ถูกหวยทักษิณละ
เรียกว่าที่เก็บกดมาตลอดเป็นปีๆรอวันนี้นะก็เพิ่มมาตั้งแต่เช้าเลยก็มีนะ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็วันนี้เปลวสีเงินบอกว่า เนี่ยฮะ คือมีคนโทรมาหาสองราย
ค่ะ
ในเรื่องเดียวกันก็คือฝากให้กำลังใจคุณเกษมวัฒนธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์
กกต
และประธานกกตบุรีรัมย์รวมทั้งพันตำรวจเอกสังวรผู้ไพจิตรกกตบุรีรัมย์ โดยบอกว่าคนในระบบราชการขณะนี้บางส่วน กำลังหดหัว ทิ้งบ้านทิ้งเมืองให้กับอำนาจอุบาท
อืม
เพราะต่างหวังว่าเมื่ออำนาจใหม่รัฐบาลใหม่มาแล้ว ตัวเองจะได้ยกเป็นความดีความชอบเพื่อไปสอบครองอำนาจใหม่ เปลวสีเงินบอกว่าคุยกับหลายคนแล้วรวมทั้งข้าราชการผู้ใหญ่บางท่านโดยท่านก็ยอมรับว่าในระบบข้าราชการยุคนี้เป็นอย่างนี้จริงๆ ทุกคนกำลังแทงหวยทักษิณและต่างบอกว่าถูกหวยทักษิณแล้ว เพียงรอกำหนดเปิดว่าจะให้เอาโพยไปขึ้นเงินได้เมื่อไหร่เท่านั้นเพราะฉะนั้นที่ว่าข้าราชการเกียร์ว่างนั้นไม่ใช่หรอก จะว่าไปแต่จะไปว่าแต่ข้าราชการเกียร์ว่างก็บาป ก็รัฐบาลพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นั่นแหละ เวลานี้มีรัฐบาลก็เหมือนไม่มี แล้วพวกข้าราชการแกะเปลือกเขาจะมายึดกอสวะลอยน้ำเป็นปราการทองแดงกำแพงเหล็กยันหลังในการทำงานให้พวกเขาได้อย่างไร ในเมื่อคนทำหน้าที่รัฐบาลไม่แข็ง ทั้งข้าราชการและประชาชนก็จะหมดศรัทธาหมดความเชื่อถือเมื่อไม่เชื่อถือก็ไม่หวังที่จะฝากผีฝากไข้กับคนมีอำนาจนำประเทศประเภทต่อไม้ผุ ต่างก็ทิ้งชาติเอาตัวรอดด้วยการรออำนาจใหม่รอนายใหม่ทั้งนั้น และนี่เป็นสิ่งที่เห็นทั่วไปในสังคมแห่งความกลัว
ค่ะ
สังคมของคนที่อยู่เพื่อการสยบยอม สังคมจอกแหน รากมีเอาไว้ให้เพียงหาอาหารกินต้นและใบมีเอาไว้ลอยไปลอยมา แค่ตีนใครกระทุ่มน้ำให้กระเพื่อมก็ตามแห่ลอยตามกันไปเป็นแพ นี่คือบางตอนของ เปลวสีเงินที่เป็นที่มาที่เขาบอกว่าสังคมวันนี้เนี่ยต้องมีคนที่กล้าอย่างเกษมวัฒนธรรมประธานกกตจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งจะว่าไปแล้วคุณเกษมเนี่ย ก็พูดในทำนองว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยควรจะส่องกระจกพูดกับตัวเองนะครับเพราะว่าอีกฐานะหนึ่งในตัวเองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ไปยืนหน้ากระจก
ลืมเลยนะเนี่ย
ไปยืนหน้ากระจกแล้วก็สั่งตัวเองบอกกำนันผู้ใหญ่บ้านที่มันทำเรื่องทำลายอยู่ที่บุรีรัมย์เนี่ย จัดการหน่อยสิ
นี่คุณโดมศักดิ์มันนึกถึงตอนที่สถานการณ์มันแย่ๆเนี่ยนะคุณทักษิณก็ไปผัดหอยทอด
ครับ
อยู่ที่หนึ่งถูกใช่ไหม
อืม
แทนที่จะมาดูในเรื่องของการเมือง ปรากฏครั้งนี้ก็เหมือนกันสถานการณ์มันรุนแรงอยู่ที่บุรีรัมย์ คุณสุริยะก็ขึ้นเหนือไปนู่นน่ะไปบุกป่าฝ่าดงไปดูเรื่องการตัดไม้ทำลายป่า
ครับ
มันเหมือนกับผิดที่ผิดเวลานะคะมันบางครั้งก็อยากให้ความยุติธรรมกับท่านแต่บางครั้งท่านก็ต้องให้ความยุติธรรมกับประชาชนบ้างเหมือนกัน
เพราะฉะนั้น
ว่าปัญหาอยู่ตรงไหน
ข้าราชการ ดีๆข้าราชการที่กล้าหาญอย่างคุณเกษมวัฒนธรรมนั้น น่าจะเป็นตัวอย่างให้กับความกล้าหาญของของข้าราชการในวันนี้ซึ่งแม้ว่าเราอาจจะอาจจะหมดหวังแล้วโดยเฉพาะเมื่อพรรคพลังประชาชนมีแนวโน้มที่จะเป็นรัฐบาลสามร้อยสิบห้าเสียงเนี่ยนะครับ
ค่ะเมื่อวานนี้ในพรรคพลังประชาชนที่อาคาร เอฟ ซี ที เนี่ยเขาประชุมกัน ยึดตู้เย็นนะคะบอกว่า คุณไม่ทำเรื่องโง่แบบนั้นหรอก คือมันปิดห้องคุยนะคะ
อืม
เขาก็ต้องพูดอย่างนี้เขาหมายถึงสำนวนของกกต ที่หลุดไปถึงมือเขาแล้ว แล้วเขาดูแล้ว แต่ว่าอีกในหนึ่งเนี่ยสื่อมวลชนดูแล้วว่าถึงจะโง่หรือไม่โง่ก็แล้วแต่แต่หลักฐานที่มีอยู่มันชัดเหลือเกิน คดีนี้ดำเนินที่สุดกับการยุบพรรคช่วงหน้าจะมาให้ดูรายละเอียดค่ะ
ครับ